ร่วมส่งกำลังใจให้วอลเลย์บอลไทย เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนักตบสาวไทย เดินทางไปแข่งขันวอลเลย์บอล เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ชมการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 คงต้องมีความหวังไม่น้อยว่า ทีมลูกยางสาวไทยของเราจะสามารถคว้าตั๋วไปโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสได้ โดยคะแนนปัจจุบันทีมชาติไทยมี 8 คะแนนอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง และวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าหากทีมลูกยางสาวไทยยังสามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้ดีแบบนี้ ทีมชาติไทยจะมีโอกาสไปโอลิมปิก 2024 หรือไม่ โดยล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ออกมาเปิดเผยรูปแบบการคัดเลือกทีมไปแข่งขันโอลิมปิก 2024 ซึ่งเป็นระบบการคัดเลือกที่แตกต่างจากเดิม โดยเดิมโอลิมปิกโตเกียว 2020 มีทั้งหมด 12 ทีม โดยญี่ปุ่นได้สิทธิ์จากการเป็นเจ้าภาพไปเลย จึงทำให้เหลือโควต้าอีก 11 ทีม โดยจะเป็น 6 ทีมที่มาจากการคัดเลือกจากโควต้ารอบคัดเลือกจาก 6 ทัวร์นาเมนต์ ส่วนอีก 5 ทีมเนี่ยจะมาจากทัวร์นาเมนต์การคัดเลือกของทวีป ส่วนโอลิมปิก 2024 ยังคงมีทีมที่สามารถเข้าแข่งขันในรอบสุดท้ายทั้งหมด 12 ทีมเหมือนเดิม โดยฝรั่งเศสจะได้รับสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพไปแล้ว จึงเหลือโควต้าอีก 11 ทีมจะได้เข้าแข่งขัน โดยทุกทีมจะต้องแข่งขันในทัวร์นาเมนต์เดียวกัน โดยมีตั๋วให้ทั้งหมด 6 ใบ ซึ่งมาจากรอบคัดเลือกระดับโลก โดยการแข่งขันรอบดังกล่าวจะคัดเลือก 24 ทีม ที่มีคะแนนสะสมอันดับโลก ดีที่สุดนับหลังจบฤดูกาลแข่งขันปี 2022 โดย deadline วันที่ 17 ตุลาคม 2565 โดยรูปแบบการแข่งขันจะเป็นการจับฉลาก แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีม แต่ละกลุ่มจะแข่งขันแบบพบกันหมด โดยทีมที่ได้อันดับ 1 และ 2 ของแต่ละกลุ่มจะได้รับโควต้าเข้าไปแข่งขันโอลิมปิก 2024 ประเภททีมหญิงทันที สำหรับโควต้าอีก 5 ทีมจะวัดจากคะแนนสะสมอันดับโลก โดยทีมที่อันดับโลกดีที่สุดแต่ละทวีปจะได้รับโควต้าแข่งขันโอลิมปิก 2024 ทันที แต่ถ้าทวีปใดได้รับโควต้าคัดเลือกแบบปกติแล้วก็จะโอนสิทธิ์มาให้ทีมที่ ranking วัดอันดับหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกของปี 2024 วันที่ 17 มิถุนายน 2567 สำหรับโอกาสที่ทีมลูกยางสาวไทยจะสามารถคว้าตั๋วโอลิมปิก 2024 นั้น ต้องทำผลงานให้ติด 24 อันดับแรกของโลก หลังจบฤดูกาลแข่งขันปี 2022 เมื่อได้ไปแข่งขันรอบคัดเลือกระดับโลกและลุ้นจับอันดับ 1-2 ของกลุ่มเพื่อคว้าโควต้า แต่ถ้าทีมลูกยางสาวไทยไม่ติดอันดับ 1-2 รอบแบ่งกลุ่ม รอบการคัดเลือกระดับโลกก็จำเป็นต้องทำผลงานในการแข่งขันระดับทางการอย่างวอลเลย์บอลเนชั่นลีกให้ดีที่สุด เพื่อทำอันดับโลกให้เป็นทีมที่คะแนนสูงที่สุดของทวีปเอเชีย หรือลุ้นให้ทีมร่วมทวีปเอเชียเช่นจีน ญี่ปุ่น หรือเกาหลี ให้ได้โควต้าในรอบคัดเลือกระดับโลกไปก่อน หรือให้ประเทศดังกล่าวมีอันดับโลกที่น้อยกว่าทีมชาติไทย โดยขณะนี้ค่ะทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่ 14 ของโลก มีคะแนนสะสม 204 คะแนน